สวัสดีครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชม ช่องบ่าวโดมสีเกตครับผม คลิปนี้บ่าวโดมก็ได้มา เยี่ยมชมภาพบรรยากาศวัดสะศรีเจริญครับผม มากราบไหว้บูชา ท้าวเวสสุวรรณ และก็ พา ทุกท่านเยี่ยมชมภาพบรรยากาศวัดสะศรีเจริญครับผม ชมภาพบรรยากาศ ภายในกันเลยครับผม กับเพิ่นก็สิสร้างท้าวเวสสุวรรณหลายองค์ครับ ก็มีทุก ราหู มีหลายรูปแบบครับผม อยู่วัดนี้ พญานาคก็มีครับ มาเที่ยวมากราบไหว้บูชาได้ครับอยู่ โพธิ์ อิหยัง สะศรีเจริญครับ วัดเพิ่น อยู่ศรีประจันครับ สุพรรณบุรี เพิ่นสร้างพญานาค ท้าวเวสสุวรรณหลายองค์ครับ ชมความสวยงาม กราบไหว้บูชาขอโชคลาภพรได้เลยครับผม บ่ผิดหวัง ขอหยังก็ได้สมดังใจ เพิ่นมาแก้บนกับเพิ่นก็จุดประทัดก็มี อยู่เส้น ดอนเจดีย์ไป ศรีประจันครับ สวยงามมีซุ้ม ท่าดอกไม้ ธูปเทียนก็มีครับ ภาพปั้นมีหลายแบบครับ กว้างขวาง มา ขอพร ขอโชคลาภได้ครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือว่า วันหยุด พักผ่อนก็มาเที่ยวชมถ่ายรูป ชมความ สวยความงามได้เลยครับ มีรูปปั้นหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อสด หลวงพ่อปาน หลวงปู่ทวด สมเด็จพระพุฒาจารย์โต หลวงปู่มั่น หลวงปู่สุข ครูบาศรีวิชัย หลวงปู่ทิม มีเบิดครับวัดนี้ ลานกว้างขวางครับ เพิ่นก็สร้างท้าวเวสสุวรรณ ทางเข้าเป็นแถวครับ แล้วก็มีเฮ่งเจีย มีเบิดครับ มีจี้กง พระจี้กง เจ้าแม่กวนอิม สวยงามครับ สร้างหลาย วัดสระศรีเจริญครับ มาได้เลยครับ เส้นดอนเจดีย์ศรีประจัน ภาพบรรยากาศ มีเจ้าพ่อพญามังกรสวรรค์ พระสังกัจจายน์ พระสังกัจจายน์ พระอรหันต์จี้กง เจ้าพ่อเฮงเจีย เง็กเซียนฮ่องเต้ เทพเจ้านาจา เทพเจ้าไทซวยเอี๊ยะ เทพเจ้าตั๋วเล่าเอี๊ยะ เจ้าพ่อเสือ เทพเจ้าฮก เทพเจ้าลก เทพเจ้าซิว มีเบิดครับ เนี่ย ทางพุ้นก็สร้างอีกครับ มีพระพิฆเนศ มีพระแก้วมรกต เจ้าแม่กวนอิม คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายเด้อครับเด้อ เอฟซีทุกท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้บ่าวโดมสีเกตนำเด้อครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม